วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆ วุ้นนางเงือกสร้างอาชีพกับเมนูโยเกิร์ตพายบลูเบอรี่เป็นเมนูวุ้นที่ทำง่ายสุดเก๋แสนอร่อย เรียนแล้วนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้จริง เพียงแค่มีผงวุ้นตรานางเงือกก็สามารถเนรมิตเมนูอร่อยๆได้แล้วละค่ะ เราจะเริ่มทำบิสกิตพายกันก่อนนะคะ นำบิสกิตบดละเอียดใส่ลงในภาชนะ ตามด้วยเนยสดละลายและน้ำตาลไอซิ่ง เคล้าผสมให้เข้ากัน กรุลงภาชนะปริมาณ สามสิบ กรัม นำเข้าแช่เย็นเตรียมไว้ ต่อไปเราก็จะทำวุ้นบลูเบอรี่กันต่อค่ะ ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน ซึ่งการใส่น้ำตาลทรายลงผสมกับผงวุ้น จะช่วยให้ผงวุ้นกระจายตัวได้ดียิ่งขึ้น เติมน้ำแล้วคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน แล้วนำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เสร็จแล้วปิดไฟ จากนั้นใส่สีผสมอาหารสีม่วงออคิดลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง แบ่งส่วนผสมวุ้นออกเป็น สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ปริมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เทลงพิมพ์ขนาด สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด เซนติเมตร โรยเนื้อบลูเบอรี่ลงไป รอจนเซ็ตตัว นำมาหั่นเป็นชิ้นเต๋า เตรียมไว้ ส่วนที่สอง ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ผสมกับกรีกโยเกิร์ต ตามด้วยเนยสดอ่อนตัว คนให้เข้ากัน ใส่นมข้นหวาน ผิวมะนาวและน้ำมะนาว คนให้เข้ากัน จากนั้นเติมวิปปิ้งครีมตีฟู เคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง เตรียมไว้ ใส่วุ้นบลูเบอรี่หั่นเต๋า สิบห้า กรัม ลงในภาชนะที่ใส่บิสกิตเตรียมไว้ ตามด้วยส่วนผสมโยเกิร์ตพาย ประมาณ สิบห้า กรัม ตกแต่งด้วยบลูเบอรี่ จากนั้นนำวุ้นส่วนที่สาม ประมาณ สิบห้า กรัม เทลงปิดทับด้านบน พักไว้จนเซ็ตตัว เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับโยเกิร์ตพายบลูเบอรี่ เมนูสุดเก๋แสนอร่อย ส่วนใครไม่ได้มาเรียนแต่อยากได้สูตรดีๆแบบนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพ เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสาร การเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ผงวุ้นตรานางเงือก สนับสนุนคนไทย เรียนจริง รู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ